เอ็ม หนึ่งสามสี่ minigun ปืนกลหนักความเร็วสูงระดับตำนาน เป็นปืนกลหมุนแบบเกตลิงที่ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต และเป็นหนึ่งในปืนที่มีอัตราการยิงสูงที่สุดในโลก โดยสามารถยิงได้มากถึง หกพัน นัดต่อนาที ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท General Electric ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพสหรัฐที่ต้องการปืนกลหนักที่มีอัตราการยิงที่สูง และสามารถใช้ในการสนับสนุนทางอากาศ ปืนนี้เป็นการนำระบบ Gatling Gun ซึ่งเป็นปืนกลหมุนหลายลำกล้องที่ใช้กันมาตั้งแต่ในศตวรรษที่ สิบเก้า มาพัฒนาให้สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าในการหมุนลำกล้องแทนการหมุนด้วยมือเปล่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ ถูกใช้งานครั้งแรกในสงครามเวียดนาม โดยถูกติดตั้งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์เพื่อใช้ในการกวาดล้างพื้นที่และโจมตีเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยคุณสมบัติ หก ลำกล้องช่วยกระจายความร้อนและลดการสึกหรอของปืน และมีอัตราการยิงที่สูง สองพัน ถึง หกพัน นัดต่อนาที ระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า เนื่องจากใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการหมุนลำกล้อง ทำให้สามารถยิงได้เร็วมาก อีกทั้งยังสามารถติดตั้งบนยานพาหนะและอากาศยาน เช่น เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ gunship และยานพาหนะหุ้มเกราะ นอกจากการใช้งานในทางทหารแล้ว เอ็ม หนึ่งสามสี่ ยังเป็นปืนยอดนิยมในภาพยนตร์และวิดีโอเกม เช่น Terminator ภาค สอง เกม Call of Duty และเกม Battlefield รวมถึงหนัง Predator ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปืนที่ทหารสามารถถือยิงได้แบบในหนังฮอลลีวูด แต่ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ยังคงเป็นอาวุธสงครามระดับตำนานที่ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง และเป็นหนึ่งในปืนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกของการทหาร